อุ้ย ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลาย
แจ่วครับ <laughs>
เจียว
ทั้งรสดีทั้งผงชูรส
แม่น
ไปไสน้อบัด
ต้อยม่วง
<laughs> ทั้ง ทั้งถ้วยแจ่วทั้งแม่สาวครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมกับสองบ่าวครับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิครับผม
พาพี่น้องมากินของแซ่บครับ ม่วงน้อย เป็นก้อนครับ
อืม ต่อยลงมา <laughs> เอาเบิดปุ่มเลยนั่น
ปลูกไว้บ่เปล่า
<laughs> ของไผก็ อู้
สุก
สุกบ่
แม่น
ไส
โอ้ย นั่น
มะม่วง
สุก
ไส
ตายแล้ว
มะม่วงสุก <laughs> เอาเอา
ม่วงน้อยสุกมัน
มีดมีดมีดเอาปาดเบิ่ง ปาดกินเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอะ ไปไปกินในโฮมก่อน อืมบักม่วงสุก
ไป ว่าสิมากินส้มพี่น้องเอ้ย
ว่าสิเอามากินส้มครับ ม่วงสุกบ่
ม่วงสุก
อู้ย
ข้าวเหนียวคือบ่ได้มานำเนาะมันนี่
ม่วงน้อยกับแจ่ว <laughs>
มะม่วงน้อยสุกกับเจียว อืมไรหอมอุ้ยหอมแม่ง
อืม
<coughs>
หวานบ่
เปรี้ยวหวาน
อืม จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มแหน่ มันเหี่ยวแดดบ่
บุญเหี่ยวแหลนได้บ้าง
แม่นบ่ แต่ว่าบ่ได้เที่ยแรงเนาะ
ยังละมา
สมุนมาแต่ไสน้อบัดครับ <laughs> นำมากวนแล้วครับบัด มา เมื่อกี้มันสุกครับ อืม
โดนแล้ว
อ่า ต่ออีก เอา เอาในกินแก่นเลย
เนี่ยไหนหลังแกนเบาเลย
โอ้
สองมือแกน
อืม
นะนี่กระสุกครับ
แก่นบ่ อืม
นี่กระสุกบ้าง
ไป ไปกินเลย พาพี่น้องกินส้มครับ กับบ่าวต้น
นั่นนี่แกนอยู่ครับ นั่นโอ้ยสุกคือกันละบ้างนะ
แม่นบ่ เอ้า ยั่วๆพี่น้องเบิ่งกันน่ะ อืม โอ้ย ลมเย็นสบายแรงครับ
แม่นครับ
อืม
อืม
อืมจิ้มให้นะ ปาดให้นะ ขอนะ เอา อ่ะปลาบ้าต้นปาดเอาไหมอุ้ยเป็นตาแซ่บนี่ครับ อืม อืม อืม
เป็นแซ่บขึ้นอย่างนี้เนาะ
หมูสมแห้งครับ
แม่น
มันกำลังสิสุก
สุกเบิดเลยเหรอบ้าว
อืม
ผลผลสุดท้ายจะได้ไปกินห่วงไงได้บ้าง
ให้แซ่บแห้ง อืม
ครับครับ
อืม
อืม
อืมน้ำลายไหล
แซ่บแห้งครับ
หมูหน่อยกำลังสุกครับสีเหลือง
แม่น
อืม
นั่นมีหนอนบ่
อืม
ไปไปไปกินม่วงไงบัด
เอาหน่วยไหมเอาเอากินหมูหมูหน่อยละแซ่บ
มันสุก
สุกบ่
สุกเบิด
อืมหน่วยนั้นสุกบ่
นี่นี่ก็สุกครับ
แม่บอกไปง่ายมองครับ
ไปครับ
<laughs> ง่ายมองครับ
ม่วงหน่อยไม่สุกครับผม
<laughs>
ครับ หน่วยหนึ่งนะครับ
อืม ม่วงใหญ่บ้านเฮาครับ
แม่น
ฝานเปลือกจักหน่อย เฮ้ยน้ำลายไหล
เป็นแต่แสบเนาะ
จิ้มแจ่วบัด เฮ้ยกรอบกรอบกรอบอยู่ครับ
กรอบกรอบ
อืม
ครับ
อืม เป็นตาแซ่บขนาดครับนะ มากินกับบ่าวต้นเด้อครับ
แม่นครับ
อืม
อืม กรอบกรอบกรอบแล้วครับ
แม่นครับ น้ำลายไหล
อืม
อืม อุ้ย อุ้ยเสียง อืม
แซ่บแห้งครับผม
ขอจักสินนะ
ผมมาเพิ่มเอาหน่อยๆครับ
<laughs> วางกล่องมาได้ครับ
มันสิเบิด
โอ้ย สมุนก็มาแล้วครับนี่
แม่น
อืม
แซ่บบ่ อืม
อืมครับ แต่ว่าหัวผงชูรสอยากหลายไป
<laughs>
<laughs>
พี่น้องบอกว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับมาตรงเนื้อใส่หลาย แซ่บแซ่บ
อืม
นี่ อืม
โอ้ย เบิ่งปากเป็นยำครับ
ของแซ่บครับผม
สมุนก็มานั่ง
เนี่ย <laughs> เพิ่นอยากบ่เนาะ
อืม แซ่บบ่
แซ่บบ้าง นี่อืมคุยได้หลาย
อุ้ย น้ำลายไหลเลยครับ <laughs> มากันน้ำลายไหลตัวนี้สมุนเนี่ย
กินได้บ่ลูก <laughs> มาแน่มหาเบาอยากบ่
เอากินซะ <laughs> อย่าบ่าวพุ่มกินที่หลังก็ได้เอ้ยเบิ่งว่าต้นยั่วเด้อครับ อืม อืม เสียโลกบ่ถามหาดอก อืม <laughs> อืม
อืม
อืมแซ่บเนาะ
แม่งครับผม อุ้ยมาตัวนี้กินเบิดหน่วยแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
มาพุ่งไม่ได้กินดอก
โอ้สิเบิดหน่วยเด้อครับผม
แสบลิ้นโดนกินเถี่ยวเนาะ
พี่น้องว่าปานให้บ่าวพุ่มกินนำแหน่
นี่ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
<laughs> แม่น
มาพุ่มอยากเองวะ
อ่ะอีหนักได้บัด นี่ครับอืม อืม
โอ้ยเสียง
อืม อืม น้ำลายไหลน้ำบ่าวต้นบ่ครับ โอ้ยกินคักแท้ๆเนาะ
โดนๆในกินเถี่ยวครับโอ้ยแสบ ส่วงแล้วครับพี่น้อง
อืม
อืม ผมมองกับกรอบกรอบครับ
กินคือจังผสมนี่เนาะ
สมดินนิดครับผม
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> คือยั่วคักแท้ น้ำลายแตกนำได้บัด อืม
อืม
มาเด้อครับมากินกับบ่าวต้นครับ
นี่ครับ
เฮ้ย
อืม
แซ่บๆนัวๆครับ
เบิดไปหน่อยนึงนะครับพี่น้อง
ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพามากินส้มบักม่วงครับ
แม่งครับผม
เดี๋ยวก็พากันนั่งกิน ก่อนนะครับเนาะ
ครับ
ครับบ่าวต้นกินอิ่มแล้วบ่าวภูมิสิกินต่อครับ
<laughs> แม่งครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ